ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องกยยายภาพมาดามนะคะวันนี้คุณนกยังเกาะติดสถานการณ์ของหนุ่มโรงงานนะคะที่ถูกพัฒนาการนะคะมัดมือมัดเท้านะคะแล้วก็เจาะยิงที่ศีรษะจนสูญเสียชีวิตนะคะซึ่งตํารวจแล้วก็นักข่าวนะคะก็ได้ติดตามรวมทั้งคุณนกด้วยนะคะพลัง f c ของคุณนกนะคะก็ติดตามข่าวนี้นะคะถ้าคุณนกไม่ติดตามข่าวนะคะถือว่าคุณนกนี่ตกตกข่าวนะคะ คงจะไม่ต่อว่าคุณนกนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีดังๆผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็สังคมนะคะก็ติดตามกันนะคะข่าวสารนะคะจนในที่สุดก็สามารถที่จับคนร้ายได้นะคะคนที่สูญเสียชีวิตนะคะชื่อคุณใหม่นะคะหรือชื่อว่าคุณธนาสันนะคะคุณธนาสันก็เป็นหนุ่มโรงงานเนาะ ได้าหายออกไปจากบ้านตั้งแต่คืนวันที่27มกราคมแล้วนะคะแล้วก็ตอนหลังก็ได้พบเป็นศพนะคะถูกทําร้ายแล้วก็ถูกยิงนะคะจนสูญเสียชีวิตแล้วนําศพไปทิ้งที่ถนนมอเตอร์เวย์นะคะตํารวจทําการสืบสวนสอบสวนนะคะก็ได้จากกล้องวงจรปิดนะคะหลายๆจุดนะคะแล้วก็ตามจับผู้ร้ายได้นะคะผู้ก่อเหตุนะคะรวมทั้งหมด5คนนะคะ แต่ผู้ร้ายคนแรกนะคะก็คืออนายกิติโชคนะคะหรือช่างกิตนะคะช่างกิตนี่ก็ทำงานเป็นช่างเลยนะคะแล้วก็ทำงานที่บริษัทขนส่งเอกอส่งของด้วยนะคะซึ่งทำงานอสองสองสองอาชีพสองงานเลยนะคะก็เป็นบุคคลที่ขยันมากเงนเถอะแต่ก็ได้ก่อคดีอุกอาจเนาะถือว่าเป็นคดีที่โหดเทียมนะคะแล้วก คุณกิติโชคนะคะหรือคุณช่างกิตนะคะก็เป็นคนใกล้ชิดภรรยาของผู้ตายนะครับเนาะแล้วก็ถูกจับได้แล้วนะคะโดยตํารวจตามจับได้ขณะที่นายช่างกิตนะคะในกิติโชคนะคะนอนหลับนอนหลับอยู่ในตู้นะคะในรถตู้ทึบนะคะแล้วก็สามารถที่จับได้แล้วก็อีกสี่ผู้ต้องหานะคะที่ร่วมกันนะคะร่วมกันก่อเหตุนะคะก็มามอบตัวกับทางตํารวจนะคะ คือพอรู้ว่าไปไม่รอดแน่นะคะเพราะว่าเพราะว่าข้องวงจรปิดนี่มันสามารถที่จะบอกได้เลยนะคะมันไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดได้กล้องวงจรปิดนี้ไม่สามารถที่จะโกหกได้นะครับบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะก็มาก็มามอบตัวกับตํารวจนะครับแล้วก็ตํารวจก็อสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวไปต่อยปล่อยตัวไปก็จะให้อยู่ในฐานะ,ะพยานนะคะพยานเนาะ หลังจากนั้นก็พอตำรวจได้หลักฐานเนาะเพราะว่าสี่คนนี้เขาก็ซักทอดกันเนาะซักทอดไปซักทอดกันมาคือเขาจะให้อ่าจะให้อะไรเขาเรียกอะไรอีะวภาษาไทยคุณต้องลืมอีกแล้วอืมตำรวจสอบสวนแล้วใช่ไหมคะเขาก็ให้การให้การไม่ตรงกันนะคะก็วกไปวนมานะคะแล้วก็ทั้งสี่ท่านนี้ค่ะก็ก็ต่างที่จะเอาตัวรอดใช่ไหมคะก็ ใส่กันนะคะใส่คนนั้นก็ใส่คนนี้คนนี้ก็ใส่กันนะะั้นแล้วก็โยนความผิดไปให้กับช่างกิจคนเดียวนะคะซึ่ง,งช่างช่างกิจเขาก็อตอนที่ตํารวจสอบสวนช่างกิจใช่ไหมคะช่างกิจก็ให้ก็ให้ปักคําว่ามันร่วมกันทั้งหมดนะคะแต่ว่า4คนนี้นะคะก็เขาก็ต้องหลบใช่ไหมคะหลบหลีกนะเอาตัวรอดนะคะก,ก็ใช้คําพูดที่ว่าถูกหลอกไปถูกหลอกถูกหลอกให้ ให้ให้ให้อยู่ในกลุ่มถูกหลอกไป <c oughs> ขอโทษค่ะเสียงเริ่มแห้งละถูกหลอกไปให้ไปร่วมให้ไปร่วมอยู่ในขบวนการนั้นด้วยตำรวจก็คงไม่เชื่อหรอะค่ะเพราะว่าหลังจากที่พบศพใช่ไหมคะคุณคุณธนาธนาสันนะคะหรือเรียกว่าคุณใหม่นะคะหนุม่มโรงงานนะคะก็ถูกพัฒน,นาการมัดมือมัดเท้านะคะ ตอนนี้สีสส่ผู้ต้องหานะคะท,ที่ตำรวจก็จับนะคะตอนแรกมามอบตัวแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวไปแล้วตอนนี้ตำรวจก็แจ้งคดีแล้วนะคะซึ่งเจอทั้งหมดสามข้อหานะคะก็ให้การซัดทอดเออได้แล้วภาษาไทยซัดทอดกันไปซัดทอดกันมานะคะเพราะว่าต้องการจะเอาโยนความผิดให้พ้นจากตัวเองนะคะแล้วก็โยนความผิดนะคะไปให้ช่างกิดคนเดียวนะคะ ซึ่งช่างกิจก็บอกแล้วว่างานนี้ช่างกิจไม่สามารถที่จะทาทาได้คนเดียวใช่ไหมคะถึงสีผู้ต้องหานะคะจะปฏิเสธขนาดไหนนะคะก็มันก็ตํารวจก็ไม่เชื่อหรอกคะ่ะตำรวจพบตํารวจมีหลักฐานนะคะเพราะว่าอตอนที่พบศพแล้วนะคะก็ศพของคุณคุณใหม่นะก็ถูกมัดมัดมือมัดเท้านะคะก็ช่างช่างกิจนะไม่สามารถที่จะทําคนเดียวได้เพราะว่าถ้าช่างกิจกับคุณใหม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะถ้าช่างกิจจะมามัดมือมัดเท้า คุณใหม่เนี่ยคุณใหม่ไม่ยอมแน่นอนนะคะก็ต้องเกิดการต่อสู้กันนะคะแล้วคุณนกเห็นรูปร่างของช่างกิจเลยนะคะเป็นบุคคลที่ตัวกระพรอ,อมเนาะดูท่าทางก็คงจะไม่ไม่มีแรงนะเนาะ,ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้สัญญานามว่ามันหุ่นหุ่นขี้ยาเหมือนเหมือนเหมือน,นหุ่นคนติดยาเช่นคะ่ะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่เขาวิจารณ์วิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์รุนแรงคุณนกเห็นแล้วคุณนกก็ดูรู้ทันทีเลยว่าผู้ชายลักษณะแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์รุนแรงนะคะคือโมโหร้ายถึงถึงเพื่อนร่วมงานนะหัวหน้างานนะคะจะจะมาออกรายการให้สัมภาษณ์นะคะต่อสื่อมวลชนใช่ไหมคะว่าเป็นบุคคลไม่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 สูบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าใช่ไหมคะแล้วเป็นคนเงียบเย็เฉยไม่ค่อยสุขสิงกับใครลักษณะแล้วก็เป็นบุคคลที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอันนี้มันลักษณะแต่ภายนอกนะคะแต่ภายในเราไม่สามารถรู้นะคะแต่ตามลักษณะที่คุณนกเห็นแล้วคุณโกคิดว่า ผู้ชายคนนี้นี่อารมณ์ร้อนน่าดูนะคะเนาะ,ะก็โยนกันไปโยนกันมาใช่ไหมคะแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อนะคะสุดท้ายก็แจ้งข้อหานะคะเพราะว่าตํารวจไม่เชื่อแล้วค่ะว่าสี่คนนี้จะไม่สมรู้ร่วมคิดใช่ไหมคะมันก็สมรู้ร่วมคิดตั้งแต่แรกแล้วะค่ะตอนที่เขาจะปฏิเสธว่าถูกหลอกให้ขึ้นรถไปมันเป็นไปไม่ได้เพราะถูกหลอกให้ขึ้นไปบนรถมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะลักษณะตอนที่ขับรถปัดหน้านะคะจนรถของคุณใหม่นะตกถนนใช่ไหมคะก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ,ะผู้ที่เขาผ่านประสบการณ์ต่อการต่อ,าตอง,งานสืบสวนสอบสวนใช่ไหมคะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ออกมาเขาบอกว่าคงจะมีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะคะไม่ใช่มีกระบอกเดียวนะคะกระบอกหนึ่งก็ใช้ยิงคุณคุณใหม่นะคะจนสูญเสียชีวิตอีกกระบอกหนึ่งก็คงจะจี้คุณใหม่ให้ขึ้นรถเพราะว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยมันคงจะไม่ขึ้นรถง่ายๆหรอกค่ะมันก็ต้องมีปืนอีกกระบอกหนึ่งจี้ขึ้นไปนะคะแล้วก็สี่ผู้ต้องหานี่เขาก็บอกว่า ถูกหลอกให้ขึ้นไปแต่มันดูลักษณะแล้วมันไม่ได้ถูกหลอกนะคะเพราะมันร่วมมือกันนะคะเพราะรถจอดพวกก็ลงกันไปเลยอ่ะพอลงกันไปแล้วอีกคนก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ของคุณใหม่และอีกคนก็ปืนจี้แล้วก็คุณกขคิดว่าใช้ปืนจี้นะคะก็เอาบังคับให้คุณคุณใหม่ขึ้นรถมาเนาะแล้วก็พามาที่อูอ่ซ่อมรถนะคะของอของอช่างกิบใช่ไหมคะแล้วเขาก็ให้ให้ให้ใหใหปักคําว่าหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันนะคะ แยกย้ายกันตอนนี้ก็เหลือคุณใหม่นะคะคุณใหม่กับคุณใหม่กับคุณกิจนะคะแล้วก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะว่าคุณกิจจะมัดมือมาเท้าคุณใหม่ได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะคนเดียวมันจะต้องมีการนะคะใช้ปืนจี้นะคะแล้วก็ทั้งกลุ่มนะคะที่มีจํานวนทั้งหมดห้าคนก็ต้องช่วยกันอยู่ได้ใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณใหม่ได้คุณใหม่คงไม่ยอมแ,แน่ที่ว่า เมื่ออยู่กันสองต่อสองแล้วคุณกิจจะมามามัดมือมัดเท้าเนี่คุณคุณใหม่ไม่ยอมแน่นอนนะคะเนาะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ตํารวจเขาก็ฟังฟังผู้ต้องหาสี่คนนะคะก็มันก็ตํารวจไม่เชื่ออยู่แล้วใช่ไหมคะก็มันต้องสมรู้ร่วมคิดกันอยู่แล้วคุณจะให้ปากคําต่อตํารวจอย่างไรก็ได้นะครับเพื่อให้คุณลดความผิดนะคะแต่ก็ตํารวจไม่เชื่อคุณแล้วคับตอนนี้ก็โดนแจ้งข้อหาแล้วครับสี่สี่สี่คนนะคะ มีทั้งหมดห้าคนคุณกิจนี่ก็โดนไปแล้วนะคะโดนไปแล้วแต่สี่คนนี่เขามอบตัวนะคะแล้วก็มอบตัวแล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับศาลนะคะศาลจะพิจาร,รณาว่าเขาจะได้รับการประกันตัวออกไปหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ด,ดุลพินิจของศาลนะคะแต่คุณต้คิดว่าเขาอาจจะได้รับการประกันตัวนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีนะคะแล้วตอนที่พอเกิดข่าวข่าวดังเขาก็เข,ข้ามอบตัวกับตํารวจน,นะคะ อันนี้ก็าอาจจะได้รับจิตการประกันตัวถ้าศาลถ้าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรนะคะซึ่งสี่บกสี่ท่านนี้นะคะก็โดนข้อหาไปนะคะสามข้อหานะคะข้อหาสามข้อหานะคะข้อหาแรกก็คือร่วมกันปล้นทรัพย์ร่วมกันปล้นทรัพย์ทําให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายปล้นทรัพย์ก็คือรอถมอเตอร์ไซค์ขอ,ของของคุณใหม่หายไปใช่ไหมคะแล้วก็โทรศัพท์ของคุณใหม่หายไปแล้วกระเป๋า ระเป๋าสตังค์ของคุณใหม่ก็หายไปนะคะที่มีเงินอยู่นั้น,นะะประมาณพันกว่าบาททัมงแต่ที่นุติดต,ตามเนาะมันก็เท่าเข้าข่ายกับการรักทรัพย์แล้วใช่ไหมคะรักทรัพย์สินของผู้ตายนะคะก็ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายนะคะและ้วก็ข้อข้อเก่าหาที่สองนะคะอืมข้อหาข้อที่สองนะคะก็คือคมคูนะคะคมคือคมคืนผู้อื่นโดยใช้กำลังและใช้อาวุธบังคับนะคะให้อ่า คุณใหม่นะคะ,ะขึ้นรถไปกับตัวเองนะคะคือใช้ปืนบังคับกันจี้กันข่มขืนบังคับนะคะอันนี้คือ,อข้อกล่าวหาที่สองนะคะข้อกล่าวหาที่3ามก็คือเมื่อนําตัวคุณใหม่มาแล้วก็มีการกักขังหนังนวงเหนียวนะคะคุณนกภาษาไทยนี่มีการกักขังนวงเหนียวนะคะผู้อื่นนะคะจนผู้อื่นได้รับได้รับ อันตรายถึงแก่ความตายนะคะนี่คือแจ้ง3ข้อหานะมันก็เป็นข้อหาที่รุนแรงนะคะก็คงจะติดคุกกันหลายปีนะคะมันมันไม่รอดแน่ๆน,นะคะตอนแรกก็คงคิดว่าจะรอดนะคะก็เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาให้ปากคำกับตำรวจใช่ไหมก่อนที่จะเข้ามอบตัวกับตำรวจนี่เขาก็คงจะญาติๆของเขาก็คงจะปรึกษาทนายความแล้วนะคะทนายความก็คงจะชี้แจงบอกให้เธอต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้พูดว่าเธอไม่ได้เต็มใจไปถูกหลอกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตำรวจเขาไม่เชื่อแล้วค่ะถูกหลอกไปอะไรเนี่ยพอพอพอใช้รถเก๋งสีแดงใช่ไหมคะปาดคุณใหม่เสร็จคุณใหม่ล,ลงไปแล้วก็ลงลงไปเลยอะ่ะลงไปแล้วก็เอาคุณใหม่ขึ้นมารถมันมัน,ม,นมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ถูกหลอกใช่ไหมคะถ้าถูกหลอกไปคุณจะไปร่วมทําไมคุณก็นั่งอยู่ในรถเฉยนี่อันนี้คุณออกไปเลยนะคะแถมขับรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายด้วยนะคะก็เอาผู้ผ,ผู้ผู้ตายใช่ไหมคะไปกักขังอีกเนาะก็เจอสามข้อหาเนาะที่คุณนิ ติดตามข่าวนะคะวันนี้นะคะตำรวจก็เรียกนะคะภรรยาของผู้ตายนั่นก็คือคุณวรรณพรนะคะซึ่งคุณวรรณพรนี่ก็ปฏิเสธมาตลอดเวลานะคะไม่มีไม่มีม,ม,มีแต่เพื่อนผู้ชายปฏิมันปฏิเสธไม่ได้นะคะเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจนต้องออกมายอมรับกับสังคมว่าตัวเองคบชู้สู่ชายและเป็นที่ตกใจนะคะต่อ วงการสังคมนะคะต่อสื่อมวลชนต่อผู้หลักผู้ใหญ่สื่อคุณนกเองแล้วก็พลัง f อซของคุณนกเองก็ตกใจนะคะเพราะว่าคุณเธอไม่ได้คบซ้อนแค่คนเดียวนะคะนอกจากจะมีสามีคุณใหม่แล้วนะคะคุณคุณเธอก็ยังมีนามสกุิคุณเอเนาะคุณเอก็ให้ให้สัมภาษณ์แล้วนะออกมาแสดงตัวนะคะคุณเอนี่เป็นเป็นบุคคลที่2นะคะแล้วก็บุคคลที่3านั่นก็คือคุณกิจนะคะคบกับคบกับคุณเอก่อนนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาครบกับคุณกิจอีกเมื่อคุณกิจสอบถามก็บอกกันเลิกกับคุณเอแลต่จริงไม่เลิกนะคะเพราะคืนวันที่คุณใหม่จะหายไปนั่นคือคืนวันที่2 7มกราคมนะคะในขณะที่คุณกิจนะคะขับรถนะคะขับรถตามตามผู้ตายออกไปนะคะ,ะเพียงไม่กี่นาทีนะคะคุณเอก็ขับรถสวนเข้ามานะคะแล้วก็ไปอยู่กับผู้ตาย2ชั่วโมงกว่านะคะเข้าไปตั้งแต่10 10นาฬิกานะ สิบนาฬิกานี่ก็ตกประมาณยี่สิบสองนาฬิกาก็เท่ากับสี่ทุ่มเนาะสี่ทุ่มก,กว่าแล้วก็กลับออกมาก็กลับออกมาก็ตีหนึ่งกว่ามันก็อยู่ด้วยสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าเนาะแล้วแต่เมื่อมีการสอบถามภรรยาผู้ตายใช่ไหมคะคุณวรรณพรคุณวรพรบอกว่าคุณเอเข้ามาจริงแต่เข้ามาเพียงห้านาทีคือคุณเธอนี่โกหกตลอดเลยนะครับคุณเธอนี่ลิ้นนี่ตลบตะแลงไปทั่วเลยนะคะคือ โอ้ผู้หญิงคนนี้เก่งมากมากเลยยอมรับวก็เก่งอ่ะปฏิเสธมาตลอดว่าเธอไม่มีเรื่องชู้สาวนะในที่สุดก็จับได้นะคะพอจับได้แล้วไม่ใช่มีคุณกิจคุณเดียมีคุณเอมีคุณคุณเออีกนะคะคุณเอนะคะคุณเอที่เป็นอันดับที่สองนะคุณกิจมีอันดับที่สามซูขุณกิจก็รู้อยู่นะคะว่ามีคุณคุณคุณเออยู่แล้วก็สอบถามมาบอกก็เลิกกับคุณเอแล้วคือโกหกอ่ะผู้หญิงคนนี้โกหกนะคะโกหกว่าเลิกคุณเอช่างกิจถึงครบไงคะพอครบเร็จก็โกหกช่างกิจอีกบอกว่าท้องท้อง พอรู้ว่าท้องนะช่างกิจก็รักอยู่แล้วใช่ไหมคะรักหลงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้มีดีอะไรนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็วิพากวิจารณ์นะคะว่าโอ้โหคุณเธอนี่มีสเสน่ห์จริงๆเนี่ยทำให้ผู้ชายหลงหัวปักหัวปังนะไม่ใช่คนเดียวนะคะขนาดสามีนะคะสามีคุณใหม่นะคะจับจับได้ว่าภรรยานะคะคบชู้สู่ชายหลายครั้งนัวนคะแต่ว่าคุณใหม่ก็ไม่ยอมทิ้งภรรยานะคะก็ยังถือทะเบียนสมรสอยู่นี่แสดงว่าคุณเธอนี่มีมีของดีนะคะ เนาะเ,เนาะก็ตามที่คุณติดตามข่าวเนาะตำรวจก็เรียกคุณเธอไปสอบสวนนะ,ะคุณพรอนี่นะคะพญาองพุตานี่ก็ให้ให้ความร่วมมือกับตำรวจเนาะไปไปตั้งแต่สิบโมงแนละ้วสิบโมงเช้าของ,ของ,ข,องของวันนี้นะคะที่คุณติดตามข่าวนะครับเนาะแล้วก็มีนักข่าวนะโอ้นักข่าวก็รอเลยนะดักรอเลยว่า เมื่อตำรวจสอบสวนเธอเสร็จนะคะเธอเดินทางมาพร้อมกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ของลูกสาวนะคะว่าสงสารลูกสาวแล้วก็เชื่อว่าจำนวนเหตุการสูญเสียชีวิตนี้นะคะคุณพ่อก็ออกมาปกป้องลูกสาวนะคะว่าลูกสาวของตัวเองไม่มีส่วนรู้เห็นนะคะไม,ไม่ได้เป็นบุคคลที่วางแผนฆ่านะคะอันนี้ความเป็นพ่อเป็นลูกเนาะก็ต้องปกป้องลูกสาวเป็นธรรมดานะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วคุณพ่อก็คงจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันความจริงมันค่อยๆอ,ออกมาเรื่อยๆคุณพ่อก็ต้องรับรู้นะว่าลูกสาวนี่โกหกมาตลอดเลยนะคะโกหกตั้งแต่ไม่ได้คบชู้สูะะ่ชายในที่สุดก็ต้องเปิดเผยตามความเป็นจริงนะคะเพราะว่ามันมันมันปิดไม่ได้เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันมันสามารถที่จะบอกความจริงในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะคุณพ่อคุณนกก็เข้าใจนะคะหลังจากนั้นเข้าไปตั้งแต่10บโมงใช่ไหมคะนักข่าวของเรานะก็เฝ้าเลย ้าอยู่ในห้องสืบสวนนะคะผลปรากฏว่ารอจนสี่โมงสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเยน็นครึ่งนะคะเจ้าตำรวจออกมาตำรวจก็บอกว่าคุณมารออะไร <c oughs> ผู้ต้องสงสัยไม่มีแล้วคุณวรรณพรไม่มีแล้วนักข่าวถึงรู้ถึงบางอ้อว่าถูกหลอกใช่ไหมคะคุณวรรณพรก็พอให้ปากคําเสร็จคุณวรรณพรก็ ดอดออกข้างหลังนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีประตูด้านหน้าอย่างเดียวนะคะมันมีห้องสอบสวนนี่มันมีประตูด้านหลังด้วยคุณวรรณพรก็หนีนักข่าวไปด้านหลังนะครับก็นักข่าวก็เลยบอกว่าถูกหลอกใช่ไหมะแต่คุณเมื่อตํารวจออกมาตํารวจก็ใช้คําว่าผู้การเนาะผู้การของอําเภอบางปะกงใช่ปะเนาะรุณคิดว่าใช่นะ,อะสอสอพอ,อบางปะกงนะ,ะผู้ผู้การนะที่ทำคดีนี้ก็ ให้สัมภาษณ์เนาะว่าคุณเธอก็ให้ความร่วมมือดีนะก็ตํารวจก็ยึดมือถือของเธอว่าเอาไว้เอาไว้าหาข้อมูลใช่ไหมคะว่าจะดูข้อมูลการติดต่อระหว่างการพูดคุยระหว่างคุณวรน,นพรกับช่างกิจใช่ไหมคะว่าและตํารวจเขาก็บอกว่ามีบางข้อมูลนะคะที่ถูกลบไปนะคะแต่ก็สามารถที่จะกู้ได้นะคะแล้วก็โทรศัพท์ของคุณใหม่นะคะที่ถูกไปทิ้งลงไปในในแม่น้ำใช่ไหมคะ รวมทั้งจักรยานยนต์จักรยานยนต์รีพิกซแยกชิ้นส่วนนะคะแยกชิ้นส่วนออกันเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปโยนทิ้งนะคะก็มีมีจักรยานยนต์ของผู้ตายแล้วก็มือถือของผู้ตายนะคะแต่ตำรวจยังงมไม่ได้นะคะงมชิ้นส่วนของจักรยานยนต์ได้เป็นบางส่วนนะคะแต่โทรศัพท์มือถือนี่ยังยังไม่สามารถที่จะงมได้นะคะแต่ถ้างมขึ้นมาได้นะคะตำรวจก็บอกว่ายืนยันว่าสามารถที่จะกู้กู้คืนได้นะคะถึงมันจะจมน้าก็สามารถกู้คืนได้แล้วก็ ข้อความบอกข้อความนะคะระหว่างที่คุณวันนพอนะคะกับช่างกิจที่ติดต่อกันทางข้อความนะคะข้อความมาถูกลบไปนี่ก็สามารถที่จะกู้คืนได้นะคะก็คงไม่นานนะคะความจริงก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ที่ทํางานเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะคะมีประสบการณ์นะคะท่านก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์บอกว่าตํารวจเขาก็คงไม่ปล่อยนะคะก็เล่งจ,จับอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีอม ผู้ผู้ร่วมผู้ร่วมก่อการนะคะผู้ผู้ร่วมกระทําความผิดเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าทุกท่านก็จัก,กรยานยนต์นั่นก็มันจะถูกํำแหละนะคะออกเป็นชิ้นส่วนนะคะแล้วก็ตารวจก็ยังสงสัยอยู่นะคะช่างที่ํำแหละนะคะที่ช่างที่เอาอ้วภาษาไทยพูดแล้วก็งง อูอูของช่างกิจนะคะเขาก็มีช่างใช่ไหมคะช่างก็ตำรวจสันนิษฐานว่าก็คงจะมีคนร่วมมืออีกนะคะคนที่ประกอบคนที่ถอดชิ้นส่วนต่างๆนะคะแล้วก็นําไปทิ้งที่ท,ท,ที่แม่นาม้าใช่ไหมคะตำรวจคิดว่าคงจะต้องจับเพิ่มนะคะอืมเนาะพวกเราก็ติดตามข่าวกันมันมันโอ้โหข่าวข่าวของอหนุ่มลุงงานนะคะที่ถูกทัตกตกรรมนี่ก็มันก็ผู้คนก็ให้ความสนใจเนาะ แล้วก็ตำรวจก็ทํางานเร็วนะคะคุณนกยอมรับเลยเะคะก็ช่วงนี้นะคะตำรวจก็ทํางานได้เร็วมากนะคะเพื่อเพื่อกู้เพื่กู้ศักดิ์ศรีเพื่อกู้ศ <c oughs> ักดิ์ศร,ศรีความเป็นตำรวจเนาะเพ <c oughs> ื่อกู้ศักดิ์ศรีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแตส่สิ่งที่มันชื่อเสียงไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นะ,ค,ะคุณนกนี่เริ่มแล้วพอจะใช้ภาษาไทยเนี่ยเริ่มละเริ่มจะตันละ ก็วงการสีกากีพูดได้ละที่ผ่านมาวงการสีกากีมันก็ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหรน่นาะตำรวจยิงตำ,ตำรวจไปงานไปงานของกำนันเลยกำนันนกนั่นแหละอันนี้นก็ข่าวใหญ่นะคะตำรวจเป็นระดับตำรในตำรวจในสัญญบัตรนะ,ะก็ถูกถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อหน้าผู้บังคับบัญชาของตัวเองเนาะแล้วก็มาตำรวจข,ข่มขืนเด็ก มมห้าอายุ17ปีนมันก็เป็นข่าวที่มันไม่ค่อยจะโศกพานะคะไม่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยน่ารักแต่ตอนนี้ตํารวจก็กู้ศักดิ์ศรีผู้พิทักสันติราษฎร์กู้ศักดิ์ศรีของความเป็นตํารวจนะคะก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะก็สามารถจับผู้ร้ายได้เร็วมากนะคะอย่างจับผู้ร้ายได้ในกรณีของสามีฝรั่งฆ่าฆ่าภรรยาคนไทยใช่ไหมคะคุณอลไทัยนะคะก็จับได้นะคะสามีจับสามีฝรั่งได้แล้วก็มา เรื่องของเด็กม .5 นะคะก็ตำรวจก็สามารถจัดการกับตำรวจนะคะก็เอาโดน,นสอบวินัยร้ายแรงแล้วก็ให้ออกจากตำรวจนะคะแล้วก็มาเรื่องนี้นะคะเรื่องของหนุ่มหนุ่มโรงงานนะคะตำรวจก็สามารถจับผู้ร่วมกระทําความผิดนะคะได้ถึง5คนนะคะและตำรวจก็คาดว่าจะมีไม้มีไม,ม้ซานนะคะจับอีกนะคะ ก็คงจะเพิ่มอีกเป็น6หรือไม่ก็7คนนะคะคุณนกคาดว่านะคะเนาะสำหรับคล,คลิปนี้นะคะคุณนกก็พูดเกี่ยวกับหนุ่มโรงงานนะคะที่ถูกฆาตกรรมนะคะโดยคนใกล้ชิดของภรรยานะคะซึ่งภรรยาก็ปฏิเสธมาตลอดเวลานะคะแต่แล้วภรรยาก็ต้องจนด้วยหลักฐานนะคะและทําให้ทุกท่านตกใจนะคะไม่ว่าใครนะตะิดตามคิีก็ต่างตกใจเพราะว่าเธอคบซ้อนนะคะไม่ใช่คบซ้อนไม่ใช่มีสามีแล้วก็มี คบซอ้อนนี่คุณเธอสามารถที่จะครบได้ซอ้อนได้ถึงสามคนนะคะในเวลาเดียวกันนะคุณคุณเธอสามารถที่มีผู้ชายได้ถึงสามคนนะคะนี่เป็นความสามารถพิเศษของเธอนะคะใครที่จะเอาเป็นตัวอย่างนะคุณนกไม่สนับสนุนนะคะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องค่ะมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของบุคคลแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่ามันเป็นความสามารถที่มันไม่มันไม่น่ารักนะคะมันไม่มันไม่โสภามัน มันไม่งดงานนะคะสำหรับส,ส,ส,สังคมไทยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกกินจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะให้กับช่องกริยาภามาดาม1 4ึ4ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ